Bass in your face.
สวัสดีครับ วันนี้ผมช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Everest สี่คูณสอง ตัวท็อปสุดของรุ่นเป็นยังไงแต่งขนาดไหน ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสอง สีเทาดำนะครับผมเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ก็คือ สองพัน ซีซี นั่นเอง เทอร์โบของเขาจะมี สอง ลูกนะครับผมนะเป็น bi-turbo นั่นเองของเราเรียกว่า bi-turbo ก็จะมีแบ่งหน้าที่กันชัดเจนครับผม รอบต้นความเร็วต่ำนะครับนะตัวเล็กจะทำงาน รอบกลางตัวใหญ่กับตัวเล็กทำงานคู่กัน แล้วก็ รอบ ความเร็วสูงตัวใหญ่จะทำงานนะครับผมนะก็จะไม่กินเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเทอร์โบไม่รับภาระหนักนะครับผมทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เลย นี่การตกแต่งเขา นี่ Everest นะครับผมอ่าเท่มากๆ และมีการตกแต่งนี่ด้านหน้าของเขา เป็นกระจังหน้านะครับผม F O R D นะครับผมสีดำเงาอย่างนี้เลย เราจะได้เอ่อเราจะเลือกได้นะครับ เป็นสีดำเงา ดำด้าน มีไฟหรือไม่มีไฟเราเลือกได้หมดครับ custom ได้เองเลย ตัวนี้มีการติดครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับ เป็นสีดำเงา นี่ลูกค้าท่านนี้นะครับ ชอบสีดำเงาเป็นพิเศษเลย นี่เขาก็เลยให้มีการ wrap ราวหลังคาเป็นสีดำเงานะครับผมครอบกระจกนะครับผมสีดำเงาก็เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะครับผมนี่ไฟ daylight นะครับผมผมไม่ต้องอธิบายมากเลย ตัวนี้เป็นตัวท็อปของขับสองมี Adaptive Cruise Control นะครับผมเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ มีการเบรกเตือนกันชนด้านหน้า มีครบครับตัวนี้ผมบอกเลย ตัวนี้นะก็จะมีคิ้วล้อมาให้ สาม นิ้ว นี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ขอขนาดแม็กยางของเขาก็จะเป็นขนาดอ่า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง สเปคซีรีส์ยางเขาเป็น สองห้าห้าทับหกห้า นะครับ เป็นของ Goodyear นี่แม็กยางแข็งแรงนะ ออกแบบสวยมากครับผมตัวนี้ลายนี้ แล้วก็ดิสเบรกทั้งหมด เป็นทั้งเอ่อดิสเบรกสี่ล้อ มีปีกนกปรับอิสระซ้ายขวา วัดลิงก์ coil spring นะ ช่วงล่างตัวนี้ผมบอกเลยว่าให้มาครบแน่น firm ยิ่งกว่า ยี่ห้ออื่นเลย นี่ด้านข้างนะครับ มีคำว่าไทเทเนียมนะครับผมดู luxury มากเลย บันไดข้างนะครับ เราสามารถรับน้ำหนักได้ถึง อ่าสองร้อย กิโลกรัมนั่นเอง นี่ก็อย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ปกติตัวนี้นะครับ เป็นสีโครเมียม สีโครเมียมเป็นยังไง ก็จะเป็นสีเงินเงิน เนี่ยเหมือนสีเนี้ยครับ เป็นเงินเงินหน่อย ตัวนี้เป็นสีดำนะครับผมดำเงา นี่ทำมาให้เรียบร้อย ตัวด้านข้างนะ ตัวนี้อ่ะอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัด เป็นตัว blind spot นะครับผม ก็เป็นการเตือนจุดอับบอดสายตานั่นเองเวลาเราเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนเลนไปขวา ถ้ามีรถหลังนะครับ ตัวนี้เขาจะกระพริบว่ามีรถนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยน นี่คิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยนะครับ และตัวนี้ก็ราวหลังคานะ สีดำเงา น่ะ มีการ wrap มาให้เรียบร้อย เบ้ามือจับก็ยังเป็นดำเงานะครับผมน่าเห็นไหมนี่ตัวนี้ก็มีการเว้ามาให้นะครับ เรากดปุ๊บ เป็นระบบ keyless เหมือนเดิม ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยครับ ตัวนี้ นี่ คันนี้นะ ก็มีการตกแต่งตัวนี้มาเพิ่มด้วย นี่สเกิร์ต สปอยเลอร์หลัง นี่การติดตั้งมาเพิ่ม น่ะถูกทำให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะด้านหลัง แล้วก็มีครอบนะครับผม ครอบไฟด้านท้ายมา ปกติจะเป็นบ้างๆนี่ เขาทำบ้างเว้นไว้ให้เลย เหมือนตัดกันเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ ก็มีการคลิกเซนเซอร์ได้นะครับผม ตัวนี้ นี่ เอเวอเรสต์ ก็ราคานะ อย่างที่ผมบอกไปอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ก็ถ้าใครชอบนะครับผม เจ้าตัว เอเวอเรสต์ แต่งดูดุโหดๆแบบนี้ ขับ สี่ ขับ สอง Ranger เราก็ขาย Raptor เราก็ขาย สามารถโทรมาหาแมนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย